ครับมื้อนี้ออกมาต่อนกครับ ออกมาแต่เช้า มีนกตัวหนึ่งเขานะ ผมใส่อยู่ต้นโกน้อยนะเขาเก้าเทียสิบเทียบ่มีเหยียบโดดไปโดดมาโดดไปมา บัดนี้ผมใหญ่มา มาใส่บุงใส่ต้นต้นเป็นภูมิผมหยัดเขาในเลย เถียงนกดีดีนกตัวนี้คู่หนาขนาดเลยแต่มันเป็นนกเสียงหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่นกต่อเหียกเดี๋ยวมันเหยียบเลยบ่ผมไปเบิ่งข้าวครับ คันได้คันได้นะตัวนี้เป็นได้เลี้ยงครับ มีขัดมีนุนคู่โอ้ย คู่หนาขนาดเลย เสียงหน่อยก็เลี้ยงครับมีขัดมีหนุนมีคารม เดี๋ยวผมไปเบิ้งครับเหยียบให้ในเป็นได้เลี้ยงนกตัวนี้ มันเหยียบไปเลยไหม โอ้ตกเอียงมาหาเหนียวก็ดอกกระเดียดแต่ ตัวตัวตัว ไล่ตีเข้าเขาหอดเจ็ดเทียแปดเทีย ตัวตัวแรกเจ็ดเทียแปดเทียเขาตัวนั้นแต่ผมอยากไม่ใช่ตัวนี้บัดนี้เดี๋ยวมันเหยียบไปแล้ว เดี๋ยวขอเบิ้งข้าวก่อน ผมมีแต่อ่างครับนกตัวนี้แต่เลี้ยงเป็นแต่เลี้ยง กันได้เรียบร้อยละ เสียงน้อยโอ้เหนียวผักเหนียวเนี่ยส่วนสีเหยียบได้ ส่วนที่เขามา เอ้าพเนียดลั่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัน อยู่ปะลั่นอยู่แต่เอาเอาอยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว นี่เอาไปมาเสียจนได้เลยบัดเนี่ย โอ้เหนียวเจ๊ เหนียวคักเหนียวเนี่ยแท้ นะครับนะได้แล้วให้ได้บุ้ง โอ้โดดไปโดดมากเที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่เว้ย โอ้มาเที่ยวนี้แล้วเนี่ย เอาเจ้าสองอ้างจัน จะยกมาให้เขาเหรอครับตัวหมานผมมันละ อ้างสามครับนักรบภูทรครับ หากินสายป้าครับสายภูทรสายบ้านนอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้เบิดกันนะครับเด้อ โอ้มันหยาป้าเหนียวก็เดือแท้ๆว่าสิเหยียบได้ไหมแต่ว่าคุ้มค่ามาครับคุ้มค่าได้อยู่ ไม่เหนียวก็ได้ เอาจนอยู่เลยปะ โอ้มีหลงเหยียบจนได้อะ เดี๋ยวไปตัวตัวมันดู ผมตัวนี้มันหมานตัว ใส่แล้วมัน นั่นอยู่แล้วนั่นเห็นว่าตัวมันนะครับเมื่อครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อเหนียวทีเจ้าเหนียวที ใส่ก็เรียบร้อยเนาะ ให้เป็นเบิ้งดู เดี๋ยวครับเดี๋ยว เบิ้งต้นตัวมันจะเบิ้ง โอ้ซ้ำในซ้ำหนึ่งมาบ่ได้มันเดียวเนี่ย นกบ่ดึงอีกบ่ได้ เที่ยวเขาเก่าเสียสิบเสียง่ายตัวที่สองน้ำเขาอีกไหม นะครับงามงามครับงาม เป็นนกออกโทษแดงไล่ข้อดีดีคู่หนะ นักรบภูทร เจ้าสองจันยงผมครับ อ้างสาม นะครับ ออก มาต่อกันไหนคือเก่าครับ ในเบื้องต้นมันตัวนะครับงามอยู่เลย โอ้เทียงหมกดีไปตรงตัวนี้ไหม เป็นนกเสียงกลางลงหน่อยครับ ตัวนี้เป็นตะเลียงขังลืมครับตัวนี้ โอ้โอ้หัวแต่เห็นนกเหนียวนี่แหละ เขาเก้าเทียสิบเทียว่ามีเหยียบเต้นด้วยปลายพุ่นน่ะ ผมได้ใหญ่ไม่ใช่ต้นสองเนี่ยใส่บุ้งเนี่ย เขามาอีกเขามาอีก ไปมาหลงพลาดจนไหนครับ เก็บเต็มจนนะครับเด้อ ผมติดกลับมาแล้วล่ะ ใส่ตาเสาจนหอดแปดหาโมงไหมจากสองโมงเช้าจนหอด สิบเอ็ดโมงไหมครับโดนบ่กันมันเข่าอ่ะ เถียงนกอยู่หันมันไม่หยุด พอผมกับนำเคลื่อนต่อกับนำเคลื่อนบ่ถอกบ่ถอยกัน ต่อหน้าต่อหลังเอาไปจนเหยียบจนไหนครับหลงจนไหนพลาดจนไหน นะครับเก็บแต้มกันนะครับเด้อ หมานอยู่